บางอาจารย์นะมาทำพิธีอยากได้ตัวเลขแต่ไม่จุดบุหรี่ให้ปูเลย ปูไม่พอใจเข้าใจไหม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin T V นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ไหผีโบราณอ่างลำพอกนะครับ วันนี้อาจารย์โชคเดินทางมาถึงแล้วนะครับ มาเพื่อจะขอโชคขอลาภเนาะขอตัวเลขเด็ดๆให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้คนมาเยอะนะครับ ใครชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปเราเข้าไปหาอาจารย์โชคกันไปกันเลยอ๋ออาจารย์โชคหันกล่องน้ำแถวสิบ่ท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาสาธุครับ อืม
สักเกกาเมจโลเปกิริสิขรตะเตจันตาลิเควิมาเนติเประเทจคาเมตะโลวานาคาหาเน
อืม
เคหวะโตเมเคเตภมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยะขคณพนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนันตุต้องการอะไรอ่ะ
อืม มาขอโชค
ไปนะ
ครับถามนะครับผมยาย
ขอโชคขอลาบแล้วปู
ยาย ยายเขามาใกล้ๆไหมครับยายเข้าไปถามใกล้ๆหน่อย
จ้ะจ้ะ เออ
ครับ
จ้ะ
มาเข้ามาพากันเข้ามาใกล้ๆหน่อยเด้อ
ต้องการขอโชคขอลาบลูกหลานกำลังทุกข์กำลังยากปู่เอ้ย
ติดหนี้ติดสินธกสเยอะแยะเลย
สงสารลูกหลานติดหนี้ติดสินเขาเยอะแยะ
นี่อาจารย์มาหลายคนนะนะนี่
ก็ให้ปู่ช่วยด้วย
จ้า
แล้วไปด่าเขาทำไม
ไม่รู้อาจารย์
ฮะไปด่าเขาทำไม
ลูกหลานไม่เคยด่าเลย
ด่าเลย มีแต่เคารพบูชาจ้า
นับถือปู่ตลอดเคารพบูชา
ไม่ถึงอาจารย์คนอื่นอ่ะไปด่าเขาทำไม
ก็ก็ไม่รู้เนาะ
มีอาจารย์ไหนด่าด้วย
เออขอโทษขอ
ขอโทษด้วย
งั้นขอโทษเนาะเผื่อบางทีคนไม่รู้เนาะ
ไอ้เขาก็ปากไม่ดีมั้ง ไอ้ลูกหลานแถวนี้ไม่เคยด่าหรอกจ้ะมีแต่นับถือตลอด
โทษขอโทษจ้า
เออ
เออ ไปไหว้มาก็ไหว้
มาก็ไหว้ ไปก็ลามาก็บอกอยู่เลย
ขอโทษด้วยจ้า
จ้า ขนาดมาดูรถยังกราบไหว้เลย ดูรถอะโมรถเกรดดินนะรถทำ
ครับ
อ่าอ่า
ถนนน่ะ
อืม
พาหลานมาดูก็มาไหว้ปู่ทุกรอบเลย
อ่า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 
เอาดีๆนี่ก็ได้แค่เนี้ย
นี่อาจารย์มาด่าหลายครั้งแล้วนะนี่
ก็ก็ไม่
มาด่าปู่หลายครั้งแล้วนะนี่
ระดับ
อ๋อขอขมาด้วยเด้อขอ
ก็ไม่พอใจนะบอกไว้ก่อน
ขอโทษด้วยนะปู่ทางชาวบ้านไม่เคยด่าปู่เลยนะ มีแต่เคารพนับถือจ้า
มีแต่เคารพปู่เลยเนาะ เออ มีแต่เคารพบูชาปู่แหละ
ใครมาทำอะไรไว้ก็ขอขมาลาโทษด้วยค่ะ
เออ
บางอาจารย์นะมาทำพิธีอยากได้ตัวเลขแต่ไม่จุดบุหรี่ให้ปูเลย ปูไม่พอใจเข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อก็ไม่รู้ว่าปู่สูบหรือเปล่า
ปูสูบอยู่แล้วปูอ่ะ
โอ้จ้าจ้าอันนี้ อันนี้ได้แล้วนะปู่นะ
เอากระดาษมาเอากระดาษมา
อุ้ย
เอากระดาษมา
กระดาษ
กระดาษกระดาษ ปู่จะให้เลย
ให้เลยเนาะมีอะไรจะถามปู่ถามเลยใช่ไหม
ให้เลยนะคะจ้าจ้า
หมูอะไรจะถามปู่ถามเด้อพี่น้อง
งวดวัน
อืม
ที่หนึ่ง
ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดนะครับ วันที่หนึ่ง
สามตัวนี้ได้ทุกงวดนี้ก็ได้ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
อืม
กำลังจะเขียนให้นะครับกำลังจะเขียนให้นะครับ
แปดเจ็ดสี่กับห้าหนึ่ง
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่กับห้าหนึ่ง
ห้าเจ็ด
หรือห้า
ห้าสี่
มาไว
แล้ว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 ตัวนี้จะมาจริงๆไหมปู
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
แปดเจ็ดสี่กับห้าหนึ่ง
มาตามนี้ ตรงเลยใช่ไหมคะ
อ่า
วันที่หนึ่งไงวันที่หนึ่ง
ปู่ชื่ออะไรเนาะครับผม
ปู่ชื่ออะไรคะ
แปดเจ็ดสี่กับห้าหนึ่ง
อ๋อปู่เจ้าคุณการโอจ้าถูกก็เคารพนับถือมาตั้งแต่ เริ่มเอา
บางอาจารย์นะ
ปู่เจ้าขุนการ
มาขอเอากระปูนไม่พอใจนะปูไม่พอใจนะแต่งไม่ถูกนะบอกไว้ก่อน
จ้าจ้าเอออันนี้นี่ถูกแล้วใช่ไหมปู่
ใช่
ใช่จ้าโอ้ปู่คุณการนะปู่คุณการ
ปู่คุณการ
คุณการแน่นอนแหละ
บูชา
นับถือมาตั้งแต่เอามาจากใต้ดินน่ะปู่มีแต่ชาวบ้านนี่แหละ
บางอาจารย์ทำไม่ถูก
อ๋อจ้าจ้า
มาขอ
แปดเจ็ดสี่กับห้า
ก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะชาวบ้าน
ไม่วางหมากปูไม่วางอะไร
ห้าหนึ่ง
ปูก็อยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ปูก็เป็นคนเหมือนกันนะบอก
อันนี้อันนี้ปูพอใจแล้วเนาะมีทั้งหมากมีทั้ง
พอใจ
ทุกอย่าง
นี่มัวแต่มวนมันรู้แหละมัวแต่มวนหมากให้เลย
จะเจริญไหมตรงนี้จะ
จะเจริญไห
มีชื่อเสียงโด่งดังไหม
โด่งดังเหมือนเดิม ถ้าทำถูกต้องปูให้อยู่แล้ว
สาธุ
จะทำยังไงให้มันโด่งดังทำยังไงปู
เวลาว่างๆก็กวาดน้ำกวาดอะไรนะนี่พวกขยะพวกอะไรนะ
อ๋อ นี่ไอ้คนเขาทำความสะอาดนี่อยู่นี่นี่
เวลาวันพระก็มาให้หมากพลูปูหน่อยเด้อ
อ๋อจ้าจ้า
มาให้กินหมากกินพลูหน่อยปูกินหมากกินพลู
แปดเจ็ดสี่เดี๋ยวเขียนใหม่นะ
แปดเจ็ดสี่กับห้าหนึ่งพิมพ์ให้หน่อยครับ
ฮะหมากพลู
แปดเจ็ดสี่กับห้าหนึ่ง
มีหมากกับอันนี้ให้ปู่ไหม
มีมีแล้วมีแล้วจ้ะ
นั่นแหละวันพระให้มาให้ปูหน่อย
ปู่จะเคี้ยวปู่จะเคี้ยวบอก
วันพระวันพระเอามาวางให้ปู่หน่อย
อืม
วันพระมาวางให้ปู่หน่อยเออ
ดังยี่แล้วล่ะถ้าทำถูกต้อง
ฟังฟังฟังทางนู้น
ดังอยู่แล้ว
จ้าจ้าปู
ดังยี่แล้วแหละ
ดังเหรอ โอ้จ้าทุกคนดัง
วันนี้ขอให้เข้าสามตัวเด้อ
ฟังเข้าสามตัวนะปูวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย มีเหลืออีกไหมลูกหลานที่ยังไม่ได้มา
ไปผุดไปเกิดเลย
ไม่มีละมั้งเอามาหมดแล้วเนาะ
ปูยังอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ตรงศาลนี่เลยแหละ
โอ้จ้าจ้า
ไม่ได้ไปไหนหรอกดูแลลูกหลาน
แม่มีธุระอยู่อย่าเพิ่งโทรมาได้ไหมจ๊ะ
จะบะเชงบ่บ่อย
ไม่ตามอะไรไหนไม่ตามปูไปนะบอกไว้
ถามถามใจเย็น
แปดเจ็ดสี่กับห้าหนึ่ง
ให้เจ้าของสถานที่เดี๋ยวปู่จะไปก่อนไหม
แปดเจ็ดสี่ห้าหนึ่งครับทุกคน
ถ้าถ้างวดนี้ เจ๊งๆจะขออีกสัก
ขอไปเรื่อยๆเลย
ขอไปเรื่อยนะปู่นะ
ได้ได้
จ้าจ้า
ให้
ปู่จะให้กี่ง
กูให้ตลอดทำทำถูกวิธี
ปู่ต้องบอกด้วยว่า
ทำยังไง
ทำถูกอะทำยังไง
ทำยังไงจะได้ลูกหลานจะได้ทำให้ถูก
ตรงไหนเตรียมถูก
ทำเตรียมจะเตรียม
เออปู่จะได้บอกให้ถูกนะลูกหลานจะได้เตรียมให้ถูก
เนาะ ถ้าให้ลูกหลานทำก็ทำเหมือนเดิมทำให้
ที่หลังมาปู่บอกไว้ก่อน
จ้ะ
ใบสีนี่อย่าลืมนะ
ใบสี
ใช่ใบสีปากชา
ปักชาม
ใช่
แบบไหนล่ะปู่ใบใบสี
ไปสีใส่จาน
ใบสีใจจานจะมีมีอะไรเพิ่มอีกไหมปู่แค่ ใบสีมีอะไรเพิ่มไหมปู่
แค่นั้นพอ
แค่นั้นใบสีห้าสี่สี่ถ้วยหรือว่าสี่จานหรือว่าอะไรห้าถ้วยห้าจานเนาะ
มันพระนี่อย่าลืมนะถวายมาครูให้ปู่นะวันวันพระอย่าลืมนะมาครูผู้ดีนะ
จ้าจ้า
จุดให้ปู่เลยนะ
จุดจุดแบบนั้นน่ะเออ
กินกี่คำอ่ะครูห้าคำบุรี
มาครูห้าคำบุรีจุดสามม้วนน้ำเปล่า
แล้วแล้วแล้ว
ดูบุหรี่ไม่ล้มเลย
แล้ว จะจุดอะไรปู่
บุหรี่ไม่ล้มเลย
นะ
จุดห้าดอก
ห้าโลนะ
บุหรี่ไม่ล้มเลย
โอ้ลูกหลาน
ขี้ยาไม่ล้ม
เก้าดอกเก้าดอก
ขี้ยา
โอ้ห้าดอก
ขี้บุหรี่ไม่ล้มเลยเหรอ
จำไว้เด้อ
ขี้บุหรี่
ลูกห้าดอก
คือบุหรี่ที่บุหรี่ตั้งอยู่เลยใช่ไหม
บุรีสามม้วน
สามมวนดูขี้บุหรี่ที่ตั้งเลย
ตั้งเลยที่บุหรี่ตั้งเลยนู่นยังไม่ยอมหล่นเลย
ข้างบน
โอ้ย
เห็นไหม
ปลื้มกระบาลเลย
ตั้งตรงเลยเห็นไหม
บ้างอาจารย์นะ
ปูขอร้องเพลงให้ยายแมวเชียนสีทอง
สี่ห้าหนึ่ง
ไหว้เต็มเต็มๆบ้าง
เจ็ดสี่ห้าหนึ่งแคปเลย
มาตลอด
เป่าหวยมา
เออยายเก็บตอนเข้าไปเออ
สีดำสีดำ
ใครจะถามอะไรอีกครับไป
รีบตามเลยไม่ตามปู่ไป
ไม่ถามปู่ไปนะ
สีดำมานี่
ปู่มากี่ต้นนี่อยู่ตรงนี้นี่
หลายต้นนะ
ฮะ
หลายองค์นะ
หลายองค์มา
อ่า
ขึ้นมาจากน้ำเลยบ่
ใช่
มาอยู่ตรงนี้สบายดีไหม
สบายดีเย็น
เย็นสบายเนาะอยู่ตรงนี้สบายดีไหม
สบายดี
สบายดีตั้งนานแล้ว
อ่าปู่ไม่ได้ไปไหนหรอกปู่อยู่ตรงนี้
ปูอยู่นี่ตลอด
ปีกับ
วันพระต้องมาเอามาเอาปูเอาบุหรี่
เจ็ดสี่กับห้าหนึ่งนะครับทุกคน
ถ้าทำให้ดีปู่
ตัวนี้จะอยู่ไหมปู่
เหยียบ
ขอให้อยู่เหยียบให้อยู่นะ
นะ
อืม
โอ้ปู่
ตามตัวเป๋งๆเลย
เจ้าคุณการนี่ต้องเหยียบให้อยู่แน่
เออ
ถ้าออกนี่ดังแน่
ดังดังแน่ก็เหยียบอยู่เลยเนาะดูอาจารย์โชคมา
มนมนมนไปพักผ่อนครับปู่เอ้ย
สว่างสบายพรึบเลย
อย่าลืมนะครับ FC วันจันทร์นี้อาจารย์โชค
อ่ะเสร็จสิ้นพิธีแล้วเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จสิ้นพิธีแล้วออกละอ่านะครับคุณผู้ชมออกแล้วนะครับ ปู่ขุนการออกแล้วเด้อเสร็จสิ้นพิธีแล้วคนละไลค์ขอคนละแชร์สิ่งที่ท่านอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ
ครับผม
เอ่อได้ข่าวว่าเดินทางมาจากเอ่อมาเล
ครับผมจะมาจากมาเล
เอ่อไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่นเนาะอาจารย์
ไปทำพิธีให้คนจีนเสริมดวงแล้วก็อาบน้ำมนต์ถอนของสักยันต์ดูดวง ลงลายมือ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ